สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า วันนี้เราก็มาชมคลิปของน้องขวัญพระบ้านนะคะ เราพบกันใน EP ที่ 244 นะคะ ในวันพุธที่ 5 กุมภาพันธ์นะคะ วันนี้เหมือนดังเช่นเคยนะคะ เอาใจคนนอนดึกนะคะ วันนี้น้องขวัญมาช่วงดึกๆหน่อยนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ให้พี่ๆลองเข้ามาชมเข้ามาฟังคลิปของน้องขวัญพระบ้านดูก่อนนะคะสำหรับลูกค้าใหม่นะคะ ลองเปิดใจเข้ามานะคะ พี่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามนะคะ กดถูกใจ กดกระดิ่งเปิดการแจ้งเตือนนะคะสำหรับลูกค้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะน้องได้แปะเบอร์โทรไว้ให้แล้วนะคะ คือ 0866795644 นะคะ พี่สามารถบวกเพิ่มเพื่อนนะคะ ก็เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ คือ 0866795644 นะคะ สามารถบวกเพิ่มเพื่อนขอภาพเพิ่มเติมนะคะ ขณะชมคลิปภาพไม่ชัดเจนนะคะ พี่ๆสามารถขอภาพเพิ่มเติมได้ทุกเหรียญทุกรายการเลยนะคะ และร้านของน้องนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ลูกค้ามั่นใจแน่นอนนะคะว่าได้รับของนะคะ เก็บเงินปลายทาง ลูกค้ารับของกับเจ้าหน้าที่น้องขอบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ แต่หากลูกค้าท่านใดสะดวกโอนนะคะ รายการโอนน้องส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะปิด 1 รายการ 2 รายการ 3 รายการ น้องบวกเพิ่มแค่ 50 บาทนะคะ ลูกค้า และร้านของน้องนะคะ เป็นพระบ้านนะคะ บางเหรียญน้องทราบที่มา บางเหรียญน้องไม่ทราบที่มานะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ น้องบอกไว้ตรงนี้เลยนะคะ ลูกค้าชมไปเรื่อยๆก่อน ดูไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เลือกเอาให้ชอบ เลือกเอาให้ใช่นะคะ เลือกเอาให้ถูกใจ ไม่ต้องใจร้อนนะคะ เลือกเอาให้ถูกใจนะคะ และวันนี้นะคะน้องก็มีพระบ้านมาแบ่งปัน 39 รายการนะคะ มีมามากพอสมควรนะคะ มีมา 39 รายการ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เอาใจคนนอนดึกวันนี้ก่อนเข้านอนก็มาชมคลิปกันก่อนนะคะ เราไปที่รายการแรกเลย ขออนุญาตปรับกล้องนะคะ สำหรับลูกค้าที่เข้ามาแล้วนะคะ พี่อย่าลืมกดถูกใจให้ช่องน้องขวัญพาบ้านด้วยนะคะ รายการแรกวันนี้นะคะ นี่ รายการแรกน้องขอเปิดเป็นรูปหล่อโบราณน่าจะเป็นสมัยเชียงแสนนะคะ นี่ เป็นหล่อเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ เป็นหล่อโบราณเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ น่าจะเป็นสมัยเชียงแสนนะคะ รายการนี้ นี่ จากผิวจากเนื้อแบบนี้เลยนะคะ ดูผิวดูเนื้อเก่าโบราณแบบนี้นะคะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยค่ะ แต่ก็ยังคงความสวยนะคะ ยังคงความสวยอยู่ หล่อโบราณเก่าๆสมัยเชียงแสนรายการแรกวันนี้น้องให้ไปเลยนะคะ300 300นะคะ ลูกค้า รายการที่2นะคะ รายการที่2เป็นหล่อโบราณฐานสูงนะคะ เป็นหล่อโบราณฐานสูงแบบนี้แต่น้องไม่ทราบนะคะ ว่าเป็นพระอะไรนี่ ท่านใดทราบนะคะ แจ้งน้องได้นะคะนี่ เป็นหล่อโบราณแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อโลหะ เนื้อตะกั่ว นี่นะคะ เป็นฐานสูงแบบนี้นะคะ เป็นฐานสูงแบบนี้ เป็นหล่อเก่าๆโบราณแบบนี้เลยนะคะ เก่าโบราณเก่ากึก นี่นะคะ ท่านใดชื่นชมชื่นชอบพระเก่าพระโบราณนะคะ แต่ใต้ฐานมีรอยอักขระนะคะ ใต้ฐานมีรอยจานอักขระแบบนี้เลย นี่ลูกค้าพอจะมองเห็นเนาะ แม่ค้าก็มือสั่นนะคะ นานๆลงคลิปน้องหายไป 2-3 วันนะคะ มือสั่นเลย นี่นะคะ ใต้ฐานมีรอยอักขระนะคะ มีจานอักขระ รายการโบราณเก่าๆฐานสูงรายการที่2นะคะ 400 400นะคะ รายการที่3นะคะ รายการที่3เป็นชูชกนะคะ เป็นชูชกแต่น้องไม่ทราบนะคะว่าน่าจะทำจากไม้อะไรสักอย่างนะ น่าจะแกะจากไม้อะไรสักอย่างนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ เป็นปู่ชูชกนะคะ เป็นปู่ชูชก น่าจะแกะจากไม้อะไรสักอย่างนะคะ สวยคลาสสิกดีค่ะ เห็นสวยๆคลาสสิกนะคะ มีน้ำหนักเบาน่าจะเป็นไม้แหละลูกค้า ใส่กรอบให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ 300 300นะคะ รายการที่4นะคะ รายการที่4เป็นแหวนของหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะ เป็นแหวนหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะ นี่นะคะ เนื้อหารายละเอียดนะคะ เนื้อหารายละเอียดแบบนี้เลย วสก ย่อมาจากวัดสแกนะคะ ด้านข้างนะคะ เป็นแหวนนะคะ ด้านใน นี่นะคะ ด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ มีโค้ดแบบนี้ด้านใน เป็นแหวนไซส์ใหญ่นะคะ ลูกค้า รายการที่4เป็นแหวนไซส์ใหญ่นะคะ 400 400นะคะ รายการที่5นะคะ รายการที่5เป็นพระครูนครธรรมโคสิตนะคะ พระครูนครธรรมโคสิตนะคะ ออกวัดคอนบุรี กติกาของร้านน้องก็ง่ายๆนะคะ เพียงลูกค้าแจ้ง EP นะคะ และลำดับเหรียญนะคะ กติกาของร้านเรานะคะ ถ้าลูกค้าต้องการปิดนะคะ แจ้ง EP และลำดับเหรียญนะคะ นี่นะคะ เนื้อหารายละเอียดแบบนี้นะคะ ออกวัดคอนบุรี เป็นเนื้อกระไหลทองนะคะเหรียญไม่หนานะคะ สร้างในปี2516ค่ะ นี่นะคะด้านหลังนะคะ รายการที่5นี้ก็400 400นะคะ รายการที่6นะคะ รายการที่6เป็นพระอุปชาโมนะคะ พระอุปชาโมนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำแบบนี้เลย ภาพไม่ชัดเจนลูกค้าสามารถขอภาพเพิ่มเติมได้ทุกเหรียญทุกรายการเช่นกันนะคะลูกค้าเลือกเอาให้ชอบเลือกเอาให้ถูกใจนะคะดูเอาให้ชอบให้ถูกใจเลย รายการที่6ก็400 400นะคะ รายการที่7นะคะ รายการที่7เป็นเหรียญใบโพของหลวงพ่อลีนะคะ เหรียญใบโพหลวงพ่อลีนะคะออกวัดอโศการาม นี่นะคะเนื้อหารายละเอียดแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้นะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้เลย เป็นเหรียญใบโพนะคะ ด้านหลังค่ะ รายละเอียดด้านหลังนะคะ รายการที่7ก็400 400นะคะ รายการที่8นะคะ รายการที่8เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะหลวงพ่อฉุยออกวัดคงคารามนะคะ ลูกค้าสังเกตดูนะคะรายการนี้เก่ากึก มีคราบไคลเก่าก่อแบบนี้เลย เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลยนะคะ หลวงพ่อฉุยนะคะออกวัดคงคาราม อักขระลายยันต์ด้านหลังยังพอมองเห็นนะคะ แล้วก็เป็นการเลี่ยมกรอบเลี่ยมเก่าๆนะคะเป็นแบบนี้เขาเรียกเป็นกรอบกระเช้าหรือเปล่าน้องก็ไม่แน่ใจนะคะลูกค้า รายการที่8 500 500นะคะ รายการที่9นะคะ รายการที่9นะคะเป็นเหรียญสแตมนะคะเป็นเหรียญสแตมหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะคะ เป็นเหรียญสแตมหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะคะ สวยๆนะคะสวยๆแบบนี้เลย เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลยนะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังนะคะ นี่ สวยคลาสสิกดีนะคะรายการนี้300 300เท่านั้นนะคะ รายการที่10นะคะ รายการที่10เป็นเหรียญพระครูบวรกิจโกศลนะคะ พระครูบวรกิจโกศล นี่นะคะใบหน้าท่านชัดๆแบบนี้นะคะใบหน้าท่านชัดๆแบบนี้เลย เนื้อหารายละเอียดด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกในงานฉลองสมณศักดิ์ เจ้าอาวาสวัดชายนานะคะนี่ ด้านหลังนะคะ รายการนี้400 400นะคะ รายการที่11นะคะ รายการที่11เป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะคะ หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ เป็นเนื้อกระไหล่ทองสวยๆแบบนี้นะคะกระไหล่สวยๆแบบนี้เลยนะคะลูกค้าใบหน้าท่านชัดๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆลายเส้นนะคะลายเส้นยังคมชัดแบบนี้เลย นี่นะคะ มีคราบกระไหล่ทองสวยๆแบบนี้เลยนะคะลูกค้า ด้านหลังค่ะ รายละเอียดด้านหลังนะคะ รายการสวยๆแบบนี้น้องขอ500นะคะ รายการที่11นะคะหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่500นะคะสวยๆนานๆเจอนะคะ รายการที่12นะคะ รายการที่12นะคะ เป็นเหรียญท่านเจ้าคุณนรรัตน์นะคะ มีบัวด้านข้างมีบัวด้านข้างแบบนี้นะคะนี่ ท่านเจ้าคุณนรรัตน์นะคะปลุกเสกโดยหลวงปู่โต๊ะและหลวงปู่ทิมนะคะ มีดอกบัวด้านข้างสองข้างแบบนี้นะคะรายละเอียด ด้านหลังนะคะ นี่นะคะ รายละเอียดด้านหลังค่ะ รายการนี้300 300นะคะ รายการที่13นะคะ รายการที่13เป็นเหรียญพระครูสังวรกิตินะคะ พระครูสังวรกิตินะคะหรือหลวงปู่เทศ นี่นะคะเก่าๆเดิมๆค่ะเก่าๆเดิมๆนะคะ ท่านใดเป็นลูกศิษย์ลูกหานะคะอยากเก็บสะสมเก็บไว้บูชาเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้นะคะ นี่ด้านหลังค่ะ รายการนี้500 500นะคะ รายการที่14นะคะ รายการที่14เป็น เหรียญหล่อนะคะเป็นพระเบญจภาคีนะคะ นี่นะคะเป็นหล่อโบราณเก่าๆแบบนี้นะคะหล่อโบราณเก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะ หล่อโบราณเก่าๆแบบนี้ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังมีจานอักขระนะคะ มีลงรอยจานอักขระด้านหลังแบบนี้นะคะ รายการนี้300 300นะคะ รายการที่15นะคะ รายการที่15เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ สุสานไตรรัตน์จังหวัดลำปางนะคะ นี่ เนื้อหารายละเอียดตามนี้นะคะ ลายเส้นชัดเจนนะคะ ลายเส้นชัดเจน ด้านหลังค่ะ ตอกโค้ดชัดเจนนะคะ มีโค้ดชัดเจนแบบนี้เลย นี่นะคะ เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะ รายการนี้400 400นะคะ รายการที่16นะคะ รายการที่16เป็นเหรียญหลวงพ่อพวงนะคะ วัดหนองกระโดน เป็นเหรียญสแตมป์เก่ามากจริงๆนะคะ เป็นเหรียญสแตมป์เก่ามากจริงๆนี่ผ่านการใช้งานแน่นอนนะคะ ลูกค้า เก่ากึกแบบนี้เลย ร่องรอยการใช้งานแน่นอนนะคะ เหรียญบางๆนะคะ เหรียญไม่หนา นี่ ด้านหลังยังพอเห็นนะคะ ยังพอมองเห็น แต่ผ่านการใช้งานแน่นอนรายการนี้นะคะ หลวงพ่อพล หลวงพ่อพวง หลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนนะคะ รายการนี้400 400นะคะ รายการที่17นะคะ รายการที่17เป็นเหรียญเสมาของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ เหรียญเสมาหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ ใบหน้าท่านชัดๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้ถูกใจไหมคะลูกค้า สวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ ด้านหลังค่ะ นี่นะคะ รายการที่17 500 500นะคะ ขณะลูกค้าชมคลิปของน้องนะคะ กดถูกใจกดติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามนะคะ ลูกค้า รายการที่18นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโต๊ะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นเหรียญหันข้างนะคะ ของหลวงปู่โต๊ะนะคะ นี่ สวยๆคลาสสิกดีนะคะ สวยๆคลาสสิกดีนะคะ รายการนี้ นี่นะคะ ด้านหลังค่ะ อยู่เย็นเป็นสุขแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ รายการนี้300 300นะคะ รายการที่19นะคะ รายการที่19เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ นี่นะคะ เนื้อหารายละเอียดแบบนี้เลย เนื้อหารายละเอียดแบบนี้นะคะ มีรอยจานนะคะ ด้านล่างมีรอยจานแบบนี้ อุ๊ย วันนี้น้องมือสั่นมากเลยนะคะ ลูกค้า ไม่ได้ลงคลิป 2-3 วันมือสั่นเลยนะคะ ด้านหลังค่ะ มีรอยจานนี่นะคะ มีรอยจาน รายการนี้ก็300 300นะคะ รายการที่20นะคะ รายการที่20เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่า หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ นี่ เก่าๆเดิมๆนะคะ เก่าๆเดิมๆ แต่ยังคงความสวยแบบนี้อยู่นะคะ นี่ยังคงความสวยแบบนี้เลย เก่าเดิมสวยดีนะคะ ลูกค้า เนื้อหารายละเอียดด้านหลังค่ะ นี่นะคะ ด้านหลัง รายการนี้500 500นะคะ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า รายการที่21นะคะ รายการที่21นะคะ เป็นเหรียญปั๊มพระปฐมเจดีย์นะคะ วัดไร่ขิง นี่นะคะ เป็นพระปฐมเจดีย์วัดไร่ขิงนะคะ สวยๆคลาสสิกแบบนี้เลย สวยๆคลาสสิกแบบนี้เลย เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะ รายการนี้ ด้านหลังค่ะ นี่นะคะ รายละเอียดด้านหลัง รายการนี้400 400นะคะ รายการที่23นะคะ รายการที่23เป็นเหรียญหลวงพ่อโอดนะคะ ออกวัดจันเสน นี่นะคะ พระครูนิสัยจริยคุณ ถ้าน้องอ่านออกเสียงผิดยังไงขออภัยไว้นะตรงนี้เลยนะคะ ถ้าออกเสียงผิดนะคะ ด้านหลังค่ะ ออกวัดจันเสนนะคะ อักขระลายยันต์ด้านหลังนะคะ รายการนี้400 400นะคะ รายการที่23นะคะ รายการที่23หลวงพ่อพรหมนะคะ เป็นเหรียญส่งน้ำหลวงพ่อพรหมนะคะ นี่ รายละเอียดตามนี้เลยนะคะ รายละเอียดตามนี้เลย เป็นเหรียญที่ระลึกงานทำบุญส่งน้ำนะคะ ด้านหลังค่ะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ ลูกค้า รายการที่23ก็400 400นะคะ รายการที่24นะคะ รายการที่24เป็นพระปิดตาหลวงพ่อเชยนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อเชยนะคะ นี่นะคะ เนื้อหาอักขระลายยันต์ตามนี้เลย เนื้อหาอักขระลายยันต์ตามนี้เลยนะคะ ด้านหลังค่ะ รายการนี้300 300นะคะ รายการที่25นะคะ รายการที่25เป็นเหรียญหลวงพ่อลีนะคะ ออกวัดอโศการาม สวยคลาสสิกมากนะคะ รายการนี้นี่ สวยๆคลาสสิกแบบนี้เลย นี่นะคะ ด้านหลังนะคะ นี่ เป็นเหรียญที่ระลึกงานผูกพัทธสีมานะคะ เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลย นี่นะคะ รายการนี้300 300นะคะ รายการที่26นะคะ รายการที่26เป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะคะ หลวงพ่อทองสุขนะคะ ออกวัดสะพานสูง นี่นะคะ ใบหน้าท่านชัดๆแบบนี้เลยนะคะ ใบหน้าท่านชัดๆแบบนี้เลย อักขระลายยันต์ตามนี้เลยค่ะ ลูกค้าสามารถขอภาพเพิ่มเติมได้ทุกเหรียญทุกรายการเลยนะคะ ขนาดชมคลิปภาพไม่ชัดเจนยังไงขอภาพเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มการตัดสินใจได้นะคะ รายการที่26 300 300นะคะ รายการที่27นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ มีลายกระหนกด้านข้างแบบนี้นะคะ นี่นะคะ สวยๆนะคะ สวยๆแบบนี้เลย มีลายกระหนกด้านข้างแบบนี้สองข้างนะคะ ด้านหลังค่ะ เนื้อหารายละเอียดด้านหลังนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกในการเสด็จในการเยือนอินเดียนะคะ นี่ด้านหลังเขียนไว้แบบนี้ เป็นเหรียญที่ระลึกในการเยือนอินเดียนะคะ รายการนี้300 300นะคะ ลูกค้า รายการที่28นะคะ รายการที่28เป็นพระเทพยานเทวี ยานเวที นี่ นี่นะคะ พระเทพยานเวที นี่นะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำแบบนี้นะคะ ใบหน้าท่านชัดๆแบบนี้เลย ใส่กรอบพลาสติกให้นะคะ รายการนี้ใส่กรอบพลาสติกให้ ออกวัดบูรณสิริ มายาราม นี่นะคะนะรายละเอียดตามนี้นะคะ ลูกค้า รายการนี้400 400นะคะ รายการที่29รายการที่29เป็นสมเด็จแหวกม่านของหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นพระสมเด็จแหวกม่านของหลวงพ่อกวยนะคะ มีลงรักปิดทองแบบนี้นะคะ มีลงรักปิดทองแบบนี้เลย น้องได้มาแบบนี้นะคะ น้องได้มาแบบนี้เลย ด้านหลังค่ะ นี่นะคะ ใส่กรอบพลาสติกให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ ใส่กรอบพลาสติกให้เรียบร้อยแบบนี้เลย รายการที่29ก็400 400นะคะ30นะคะ รายการที่30เป็นพระรอดนะคะ เป็นพระรอดนะคะ ใส่กรอบให้เรียบร้อยพร้อมใช้พร้อมขึ้นคอแบบนี้เลย นี่นะคะ ลูกค้าดูผิวดูเนื้อนะคะ ดูผิวดูเนื้อสวยๆแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลย ดูผิวดูเนื้อก่อนนะคะ ยังไงเลือกเอาให้ชอบเลือกเอาให้ถูกใจนะคะ ลังเลใจยังไงตัดสินใจไม่ได้ขอภาพเพิ่มเติมได้เหมือนกันนะคะ รายการที่30ก็400รายการที่30พระรอด400นะคะ31นะคะ รายการที่31เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตาใส่กรอบให้สวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เป็นเนื้อว่านนะคะ นี่เนื้อว่าน รายละเอียดตามนี้นะคะ ใส่กรอบได้สวยแมทมากนะคะ พระปิดตารายการนี้ก็400 400นะคะ รายการที่32นะคะ รายการที่32นะคะ เป็นพระนาคปกนะคะ เป็นพระนาคปก เป็นเนื้อ3กษัตริย์แบบนี้นะคะ ได้3เนื้อ3แบบแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระนาคปกนะคะ นี่ เลี่ยมรวมกรอบเดียวกันแบบนี้นะคะ เป็นพระนาคปกนะคะ นี่ นาคปกของหลวงปู่ทิมนะคะ ด้านหลังมีตะกรุดแล้วก็ได้สายสิญจน์แบบนี้เลย สวยคลาสสิกแบบนี้เลยนะคะ รายการที่32 400 400นะคะ รายการที่33นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่รอดนะคะ หลวงปู่รอดนะคะ ใส่กรอบให้เรียบร้อยพร้อมใช้พร้อมขึ้นคอแบบนี้เลย นี่นะคะ ใบหน้าท่านชัดๆแบบนี้เลย ด้านหลังค่ะ เลี่ยมเก็บห่วงเดิมไว้นะคะ นี่มีการเลี่ยมแล้วเก็บห่วงเดิมแบบนี้นะคะ รายการที่33นี้500 500นะคะ รายการที่34นะคะ รายการที่34เป็นเหรียญเจริญพรหลวงพ่อจันทร์นะคะ นี่เหรียญเจริญพรหลวงพ่อจันทร์นะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังค่ะ อักขระลายยันต์ด้านหลังนะคะ รายการนี้ก็500 500นะคะ รายการที่35รายการที่35เป็นสมเด็จปกโพนะคะ เป็นสมเด็จปกโพนะคะ นี่ ลูกค้าดูผิวดูเนื้อก่อนนะคะ ดูผิวดูเนื้อก่อน ใส่กรอบให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ ใส่กรอบให้เรียบร้อยแบบนี้เลย ดูผิวดูเนื้อดูก่อนนะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังมีการประทับตาวัดแบบนี้นะคะ นี่ด้านหลัง มีประทับตาแบบนี้นะคะ ด้านหลัง รายการที่35นะคะ ก็500 500นะคะ36นะคะ36เป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นภาพถ่ายเก่าๆนะคะ เป็นภาพถ่ายเก่าๆเลี่ยมใส่กรอบนะคะ ด้านหลังเป็นรูปลายแบบนี้นะคะ เป็นรูปสิงห์ นี่ เป็นภาพถ่ายหลวงพ่อนะคะ ขณะทำพิธีเป็นภาพถ่ายเก่าๆรายการนี้300 300นะคะ รายการที่37นะคะ รายการที่37เป็นรูปหลวงพ่อกวยนะคะ ใส่กรอบเลเซอร์ได้สวยๆแบบนี้นะคะ นี่ด้านหลังมีเป็นใส่กรอบปิดแบบนี้เลย เลเซอร์สวยๆแบบนี้ก็400 400นะคะ รายการที่38รายการที่38เป็นหลวงพ่อหลุ่น นี่นะคะ หลวงพ่อหลุ่นวัดอัมพวัน นี่นะคะ เนื้อหารายละเอียดแบบนี้นะคะ เนื้อหารายละเอียดแบบนี้เลย น้องได้มาแบบนี้นะคะ ลูกค้าน้องได้มาแบบนี้ ด้านหลังค่ะ นี่นะคะ เลี่ยมหนาๆแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมกรอบ หนาๆแบบนี้เลย รายการนี้300 300นะคะ รายการที่39รายการสุดท้ายนะคะ รายการที่39เป็นพระร่วงรางปืนเนื้อทองเหลืองนะคะ พระร่วงรางปืนเนื้อทองเหลืองนะคะ มี ขนาดอยู่ที่6เซน6เซนครึ่งนะคะ6เซนครึ่งนะคะ เป็นเนื้อทองเหลืองแบบนี้นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลย นี่เป็นเนื้อทองเหลืองนะคะ เก่าๆนะคะ แต่ยังคงความสวยนะคะ สวยดูนะคะ รายการนี้ รายการที่39 400 400นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ น้องขวัญพระบ้านก็มีพระบ้านนะคะ มีมาแนะนำมีมาแบ่งปันนะคะ มีมาทั้งหมด 39 รายการนะคะ มีมา 39 รายการ ฝากลูกค้าค่อยๆดูค่อยๆชมนะคะ เลือกเอาให้ชอบ เลือกเอาให้ใช่นะคะ หากยังตัดสินใจไม่ได้ลังเลใจขอภาพเพิ่มเติมได้ทุกเหรียญทุกรายการเลยนะคะ แล้วถ้าพี่ชม EP นี้แล้วพี่ยังไม่ถูกใจยังไม่โดนใจ พี่กดติดตามช่องของน้องขวัญพระบ้านไว้นะคะ แล้วก็สามารถย้อนกลับไปดู EP เก่าๆที่ได้ลงไว้แล้วได้ แล้วก็ถ้าพี่กดติดตามนะคะ เปิดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะคะ เวลาน้องลงคลิปพี่สามารถชมคลิปของน้องได้ก่อนคนอื่นเลยนะคะ ถ้าพี่กดติดตามช่องของน้องขวัญพระบ้านนะคะ สุดท้ายนี้น้องขวัญต้องฝากร้านเล็กๆ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆทุกๆท่านนะคะ เข้ามาเอ็นดูเข้ามาอุดหนุนน้องกันเยอะๆนะคะ ร้านของเราราคาแบ่งปันเป็นกันเองมากนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอให้พี่ๆทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเฮงๆ ปังๆรวยๆทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ